ต้มเป็ดพี่น้อง อ่ำเป็ด อ่ำเป็ด บรรยากาศ ฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็น เอ้ย มืดครึ้ม โอ้ย ลาบเป็ด จวดจวดจวด ไปไสบ่ได้มื้อนี้ ฝนตก มึง ฟ้าครึ้มอยู่เบิดมื้อ บรรยากาศ ต้มเป็ด
ไป โอ้ ไปมื้อนั้นมันบ่รอดเลย เป็นปีแล้ว ทำใจอยู่ด้วยกันเหรอ ความรักแล้ว
นี่เหรอ ล้วนล้วนล้วนซะก่อน
ได้กินเรื่องหัวปีใช่ไหม
มื้อแลงนี่ไปไต่อึ่ง ฝนตกหนักคัก ต้มสด เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ฝนตก เฮ้ย เบิดมื้อเบิดเว็นวันนี้ เออ ไต่อึ่ง ไต่อึ่งมื้อแลง ฝนตกเบิดมื้อ ต้มเป็ดตั๊ว ลาบเป็ด มื้อแลงไปไต่อึ่ง ล้วน ต้ม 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 ต้มเป็ด จวด ลาบเป็ดพี่น้อง ลาบเป็ด ฝนก็ตกหมดมื้อหมดเว็น โอ้ย โอ้ย มืดตึ๊บ งั้นลาบเป็ดกินซะ
ขึ้นมาต้มแล้วเด้อ
ใส่เกลือแล้ว คือผงชูรสนี่อีหลี เออ
ใส่ต้มนัวเลยเหรอ
มันต่อยย่อย
ยังมาอะไร อาจารย์คือไงนะ กินกินเดี๋ยวนี้นี่ ไม่ใช่หรอก มัน 30 กิโลหรอ อาจารย์ผู้ใหญ่เด้
มะนาวบ่มีบ่ มะนาว
นี่บ่เนี่ย
วันนี้อุ๋มอิ๋มทำลาบเป็ด คนดิ คน คน อุ๋มอิ๋มคนก่อน เออ สุดยอดเลย ทำลาบเป็ดก็เป็นเว้ย เป็นไง แซ่บบ่ ขาดอีหยัง
นี่ไงเนาะ กูเสียมก็บ่ปากว่ะ
เสียมสามสี่คำบ่แล้วจักเทื่อ
เสียมบ่ได้มันยังกินบ่
เออ
ขาดหยัง ขาดหยังกู
เออ แล้วไทย ต้มเป็ดพี่น้อง เอ้ย อุ๋มอิ๋ม ตัก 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 หลายๆ เลย มันฮ้อนได้พี่น้อง ฝนก็ตก บรรยากาศ ฝนตกห่ำ เออ ต้มเป็ดแซ่บๆ เสียมบักนี้ อุ๋มอิ๋ม เออ นี่ บอกก่อนเด้อ บอกก่อน
เออ ตั้งได้เดี๋ยวเลยว่ะ อันไหน ได้สองทางอยู่ อันนี้ของใครนี่ลูก เอาอันนี้ของใคร
อันนี้เรา เอา ทหาร จักเบรกก่อน
มาติดแนวเสียงเป็น
ตักแล้วยก
บ่เห็นหน้าดอก
บ่เห็นเลย
ว่าเพื่อนกูมากินข้าว
เออ
เพื่อนกูมากินข้าวปะ ไปนั่งพุ่นละ
น้องนั่งกินดีๆ นั่งเล่น นั่ง เอากระเป๋าออก
เดี๋ยวเฮ็ดอำเลย
เออ อำ อำ กุกระดับเพื่อนนี่
เลือดเลย
ใช่เลย ใช่เลย เอ้ย
เอาน้ำปลามาใส่อีก ใส่เลือด
เนาะ
มันสิจาง
คนได้ว่ามันโอ้ โอ้ เดี๋ยวมือเลยว่ะ เอา น้องสามเอาจานไป ตั้งขึ้นไป เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว นั่งเลย พูดหน่อย พูดหน่อย เอา
อืม น่ะ
อ่อมเป็ด นี่ครับ
มาแล้วพี่น้อง อ่อมเป็ด
โอ้ สุดยอดเลย กกมาจากหนองคายไปเลย
เอาเลย
นั่งนี่ก็ได้
นั่งนี่ เอามานี่
ที่อยู่ห้องเดี๋ยวไอ้ด้าละ มันเป็นปะจ้องเนี่ย จับตลาดได้ไปอยู่คนละห้อง
ครับ
เป็นไง
สุดยอด ข้าว
โอ้ มันนวลเนี่ยดีเลย บรรยากาศแบบนี้
แม่น
มันเลยมีดูปานใด
พี่น้อง พี่น้องเลย
เป็นของดิน มาเนี่ยทำมา เมี้ยนของซอยเพิ่นอยู่ เป็น 4 โมงแล้ว
เอ้า มีคนอย่างกัน โอ้ย เพราะว่า เนี่ยกินนี่หรอก
หัวหมูสี่หัว มีลิ้นหมดนะ ผมซอยลิ้นครับ
ของหัวข้าวอยู่ มันบ่ค่อยจะได้มานะ ตัวตาเลยมา เอาเราดิ้นน้ำไป คันค่ำมากกว่า ว่าจะขับรถนะ ก็ โอ้ย ไปครับ
โอ้ย มันมาตาตาที่เดียว
โอ้ย
เดี๋ยวนี้ขับได้ผม เข้าอย่างนี้ยังบ่บ่ายเลยเลย
ครับ อยู่ แต่ว่าก็ไปทำเจ้าของมา แต่เขาจะไปฝืนเจ้าของ
คือมันไปเลย
แต่ว่าทางนี้เนี่ย ถึงไหนถึงกันกันแบบว่า ครับ 103 104 อันละกลางเว็นเนี่ย กลางคืนนี่ บ่มันลงอยู่เอา
ไปนี่มีแต่เขาพาไปเด้ แต่ว่าบ่จับแต่เดียวเด้
คือบ่จับ
ว่าให้ลองมึงอยู่
ว่าไปน้ำมันต์อะไรกับเขา
เดี๋ยวเอาขยะไปถิ่มดิ แก้ขยะไป อยากใส่ดู
บอกกับพี่โยม เอาก็บอก อาบแน่น่ะรถน่ะ ถ้าจำเป็นมากมันไปใส่มาใส่มันลำบากเลย
เขาจะให้ตรงนี้มันเก็บไว้แล้ว
ต้องว่า เอ้ย ไอ้มันเก็บมาแล้ว มันก็ขับเป็นเนี่ย มันบ่อยากไปที่เมื่อนั้นมันก็ไปขับ เมื่อนั้นมันก็ขับอยู่ แล้วมันโดนก็บ่ไหว เอ้า มันบ่เก่งเนี่ยบ่